รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ The Gadget Studio นะครับ รายการที่จะมาอัปเดต gadget เจ๋งๆ
อืม
ค่ะ
เทคโนโลยีล้ำๆแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆด้วยนะครับรับรองครับผู้ชมดูรายการนี้ไม่ตกเทรนด์แน่นอนนะจ๊ะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พบกันนะคะทุกเวลา ห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนทาง Nation ที
จ้ะ ครับ
วี แห่งนี้แหละค่ะ ทุกวันอาทิตย์เลย
อืม ครับ
ถูกต้องค่ะ หลาย ๆ คนก็กังวลว่าเวลาที่เราตามเทคโนโลยีต่าง
อืม
ๆ จะ
อืม
ค่ะ
ไม่ทัน เพราะว่านางเยอะและนาง
ครับ
อืม
ไวมาก
ค่ะ
จริง
รายการของเราก็จะนำมายำรวมกันค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
จ้
ใช่
อืม
า
แล้วค่ะเอาละค่ะ นอกจากนี้นะ ก่อนที่จะไปเข้าช่วงแรกของรายการ
จ้ะ
อืม
รายการเราใจปล้ำอีกแล้ว
อืม
ใจปล้ำตลอด แจกของแพงตลอด
จริง
ตลอดตลอดตลอดจริง
ของที่เราจะแจกวันนี้เป็นของที่พิธีกรเล็งมานานแสน
อืม
ๆ
นาน
เออ
ลำโพง
เออ
จริงค่ะ เป็นลำโพงจาก เจ บี แอล นะคะกับ
ครับ
Spark Bluetooth Speaker
ถูกต้อง
อืม
ซึ่งเจ้าตัวนี้ขอบอกว่านอกจากเสียงจะดีแล้ว ดีไซน์ล้ำมากๆ เหมาะกับคน
เออ
อืม
ชิคๆอย่างเรา
อืม
เช็คเช็คอะ
แต่ไม่ให้พิธีกร
ว้า
ให้คุณผู้ชม
อุตส่าห์โปรยมาตั้งนานมูลค่ากว่า
ช่างเศร้าอืม
ห้าพัน บาท รายการเราแจก
อืม
จริง
กันอีกแล้วนะคะถ้าเกิดอยากรู้ว่าจะทำยังไงให้ได้เจ้าลำโพงตัวนี้จาก
เออเออติดตาม
เจบีแอล
อืม
ไป ติดตามได้ช่วงท้ายของรายการค่ะ
จ้าเอาละครับมาถึงช่วงแรกของเราวันนี้นะครับช่วง Trendy นั่นเองนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดู
ค่ะ
gadget ตัวหนึ่งเหมาะสำหรับ
อืม
คุณพ่อนะคะบอกอย่างนี้ว่าแกดเจิตตัวนี้เนี่ยดีมากๆสำหรับผู้ปกครอง
คุณพ่อ
รวมถึงคนที่กำลังมีความรัก
เออ
อยากแท็กคุณแฟน
ถูกต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรแบบเนี้ยนะ
ใช่แล้ว
เอาเอาแรกดีกว่า
อ๋อ
จุดประสงค์หลักของอันนี้มันคืออันแรก
อ่า เกี่ยวกับเด็กทารกกันก่อนดีกว่าหรือว่าเป็นเด็กวัยประถมอนุบาล
คือเออใช
จริ่งๆ น่าจะเป็นเด็กวัยประถมแล้วแหละ
อืม
เด็กที่สามารถออกไปนอกบ้านได้เดิน
ค่ะ
เออ
ไปเที่ยวเล่นแถวบ้าน
ไปโรงเรียนนู่นนี่
ใช่ เพราะเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่แบบนี้เนี่ยก็จะกังวลว่า
ถูกต้อง
เอ๊ะ ลูกเราเดินออกไปซื้อขนมระหว่างทางจะเจออุบัติเหตุหรือเปล่า
เออ
ใช่
จะวิ่งหนีไปไหนแล้วเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวมีคนร้ายมาล่อลวง
ต้อง <laughs> หรือว่าเราจะไปลวงเขาอีกทีนึงก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
ลักพาตัว เอ้ยหนูกินขนมไม่จ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ
<laughs>
อ
<laughs> จ้ะ
ใช่ค่ะ ยุคดิจิทัลแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่า แอล จี Kids On
ค่ะ
ครับ
เขาเป็น gadget ค่ะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลลูกได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
จ้ะ
เด็กๆเนี่ยสามารถสวมใส่ได้
น่า
อืม
รูปทรงน่ารัก
รักกรุบกริบด้วยนะอืม
มีอะไรคิตตี้
อืม
Transformer ให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ถ้าสมมติว่าพี่แฟนเนี่ยเป็นห่วงอยากติดต่อไปหาเด็กๆ
อืม
ก็เพียงแค่กดโทรไปเลย
อืม
เพียงเท่านี้ก็สามารถคุยกันผ่านเจ้านาฬิกาหรือว่าสายรัดข้อมือตัวนี้ได้
ค่ะ แต่ถ้าโทรไปแล้ว
ไม่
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 รับ
รับ
รับเกิดอะไรขึ้น
เปิด speaker ให้ทันที
แปลว่าพี่จะได้ฟังเลยว่าเสียงบรรยากาศรอบข้างเป็นยังไง
เป็นเสียงเด็กหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักหรือว่าเป็นเสียง
เอ อ
ต้อง
ผู้ใหญ่แบบ
เฮ้ย
พ่อแกชื่ออะไรเอาเงินมาเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ เออเออ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น
เออเออ
gadget ที่ทำออกมาให้เด็กๆโดยเฉพาะเพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ยอุ่นใจกันมากขึ้น
จ้ะ
ส่วนจะ
อืม
ครับ
เป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ไป ครับ
แอล จี Kids On อุปกรณ์ติดตามตัวสำหรับเด็กจาก แอล จี มั่นใจในความปลอดภัยยามลูกอยู่ไกลตัวค่ะ แอล จี ต่อยอดประสบการณ์ใหม่สำหรับผู้ปกครองที่มีบุตรหลานด้วยสายรัดข้อมือ Kids On อุปกรณ์ติดตามตัวใหม่ล่าสุดจาก แอล จี ดีไซน์พิเศษสำหรับเด็กวัยอนุบาลและประถมศึกษา เพื่ออำนวยความสะดวกในการติดตามตำแหน่งของเด็กจากสมาร์ทโฟนแบบ Real Time ด้วย จี พี เอส และ Wi-Fi ด้วยระบบโทรสายตรงเพียงกดปุ่มเดียว ผู้ปกครองก็สามารถสื่อสารกับเด็กได้อย่างง่ายดายค่ะ และทราบข้อมูลสถานที่ที่เด็กอยู่ได้ตลอดทั้งวัน นอกจากนี้เด็กๆยังสามารถติดต่อกลับไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าได้ด้วยการกดปุ่มเดียวกัน โดยผู้ปกครองสามารถเปลี่ยนหมายเลขดังกล่าวเมื่อใดก็ได้ผ่านสมาร์ทโฟนระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดหนึ่ง ขึ้นไป หากเด็กไม่รับสายจากหมายเลขโทรศัพท์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าใน สิบ วินาที Kids On จะเชื่อมกับสายไมโครโฟนในตัวเครื่องโดยอัตโนมัติค่ะ เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถฟังเสียงจากสถานที่ที่เด็กอยู่ได้ อีกหนึ่งฟังก์ชันสำคัญของ Kids On นั่นก็คือ การแจ้งเตือนตำแหน่งซึ่งผู้ปกครองสามารถกำหนดให้มีการแจ้งเตือนสถานที่ในเวลาที่ระบุไว้ได้ตลอดทั้งวันค่ะ
เป็นยังไงครับแหมสำหรับนี่นะฮะ
อืม
แอล จี Kids On ตัวนี้มีประโยชน์มาก
ค่ะ
ๆ เลยสำหรับผู้ปกครองอย่างพี่
ถูกต้อง
นะครับ
จริง
ค่ะ
track ได้ location ของลูกอยู่ตรงไหน
จริง
ดูใน Google Maps เลยนะฮะถ้าโทรไปแล้วไม่รับเปิด
จริง ค่ะ
speaker เลย โทรปุ๊บปุ่มเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
คุยกับลูกได้เลยสบาย
อืม เจ๋งมากๆอืมกับอะไรคะพูดไปเลยค่ะ
จริง ๆสามารถเอาไปประยุกต์ได้ด้วยนะอย่างเวลาแบบว่าเออ แฟนเฟิร์นอย่างนี้น้องนิว
ยังไงคะ
หลับอยู่เปิดสลาปุ๊บเป็นเสียงเพลงตักนะครับ
ตึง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 ไหนบอกว่า
อ่าฮะเป็นเรื่อง
เออ
นอน
เลย
เป็นเรื่องแน่นอน พี่แซนก็ต้องระวังนะคะ เพราะพี่แซนเนี่ยอันตราย
เราไปเรื่องอื่นกันดีกว่าค่ะ เพราะว่านอกจากเรื่องของเด็กๆแล้ววันนี้ยัง
ค่ะ
เออ
ถูกต้องค่ะ
มีแท็บเล็ตมาฝากผู้ใหญ่กันด้วยนะคะจาก
เออ
อืม
ทางค่าย ASUS อย่าง MeMo Pad แปด ซึ่งเจ้าตัวนี้มาพร้อมกับขุมพลัง
จ้า
Quad Core จาก Intel ค่ะ
อืม
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเขาเจ๋งมาก ๆ เพราะมีการอัปเดตจากรุ่นเก่าก็คือ
จ้า
สองพันสิบสาม นั่นเอง
อืม
ค่ะ
มาเป็นรุ่นที่ใหม่มากขึ้น ซึ่ง MeMo Pad แปด เนี่ยนะคะ เป็นในซีรีส์ของ Memo เนี่ยแหละ แล้วก็จะเป็นแท็บเล็ตราคาถูกด้วยอืม
อืม ใช่แล้วนะฮะตอนนี้ยังใช้ interface ของ ASUS Zen ยู ไอ นะครับที่ใช้งานง่ายนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
สะดวกแล้วก็ที่สำคัญหน้าจอมา แปด นิ้วเลยรุ่นนี้
นี่
ใช่ค่ะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบใช้งานพวกมัลติมีเดียแต่ว่าอยากได้ไซส์ที่พกพามากขึ้นนั่นเอง
ค่ะ
ครับ
ส่วนจะเป็นยังไงนั้นไปดูเจ้าตัวนี้กันเลยค่ะ
จ้ะ
ASUS เปิดตัว MeMo Pad แปด แท็บเล็ตตัวแรกที่มาพร้อมขุมพลังความแรงระดับ Quad Intel Atom Processor บนสถาปัตยกรรมใหม่ หกสิบสี่ บิต ช่วยให้ประสิทธิภาพการใช้งานไม่ว่าจะท่องเว็บ หรือแอปพลิเคชันก็ทำได้อย่างลื่นไหล ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้กว้างขึ้นไปอีกขั้น ด้วย User Interface แบบฉบับ ASUS Zen ยู ไอ ที่สวยงามใช้งานง่าย หน้าจอขนาด แปด นิ้ว เอช ดี ไอ พี เอส ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย พิกเซล รองรับ Multi-Touch สิบ จุด และระบบปฏิบัติการล่าสุด Android สี่จุดสี่ KitKat อีกทั้งยังมอบประสบการณ์สุดพิเศษที่แตกต่างจากแท็บเล็ตทั่วไป ด้วยความกว้างของจอเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ทำให้สามารถถือด้วยมือเดียวได้อย่างสะดวกสบาย แม้ว่าจะเป็นมือของคุณผู้หญิงก็ตามค่ะ สนุกกับมัลติมีเดียอย่างเต็มอิ่มด้วยหน่วยความจำภายใน สิบหก กิกะไบต์ สามารถเพิ่มเมมได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์ และแรม หนึ่ง กิกะไบต์เลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ เทคโนโลยี Miracast จะช่วยให้สามารถแบ่งปันข้อมูลสู่จอภายนอก พลังเสียง Sonic Master พร้อมลำโพงสเตอริโอ รวมถึงกล้องหลังคุณภาพระดับ สอง ล้านพิกเซล และกล้องหน้า ศูนย์จุดสาม ล้านพิกเซล น้ำหนักเบาเพียง สามร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ สามารถใช้งานนานต่อเนื่องสูงสุดถึง เก้า ชั่วโมงเลยทีเดียว
และเนี่ยแหละค่ะก็คือ ASUS Memo Pad ที่เรานำเสนอกันไปนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งเจ้าตัวนี้จะมี สอง รุ่นก็คือรุ่นที่เป็นหน้าจอ เอช ดี กับรุ่นที่เป็นหน้าจอ
อืม
Full เอช ดีนอกจากนี้
จ้ะ
สอง รุ่นก็ยังต่างกันที่ความเร็วของตัว ซี พี ยู ด้วย
อืม
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ต้องบอกว่ามันมีความเจ๋งเพิ่มเติมก็คือหลายๆคนค่ะใช้แท็บเล็ตมีปัญหากับการถือเพราะว่า
อืม
อืม
ส่วนมากนางจะขนาดใหญ่
อืม
ค่ะ
แบกทีก็ต้องสองมือใช่ไหมคะฉะนั้น
อืม
แขนสั้นนี่คืออะไร
นางแก้ปัญหาด้วยการย่อขนาดจอให้เล็กลงเป็น หนึ่ง
ค่ะ
อืม
ร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตรเท่านั้น
อ่า
ใช้มือเดียวก็ถือได้จะไกลขนาดไหนก็ถือได้
อ๋
คือจริงๆหลาย
อืม
ๆ คนมีปัญหาเวลาที่เราใช้แท็บเล็ตหลาย
อ
ๆ คนใช้อ่านอีบุ๊กพอ
ค่ะ
เออ
อืม
อ่านอีบุ๊กมันต้องถือนาน พอ
อืม
อืม
ถือนานก็เมื่อย
เมื่อย
เมื่อยอืม
มือนะคะ ขนาดที่เล็กน้ำหนักที่เบาขึ้นก็จะช่วยได้เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
อ่าใครที่สนใจนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท asus ดอท คอม สแลช ที เอช ครับ ราคานี่เริ่มต้นเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อืม เรียกได้ว่าจัดเต็มกันมากๆค่ะ แต่ว่าช่วงหน้ายังมีเทคโนโลยีอัปเดตกันต่อ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างรอติดตามกันนะคะ
จ้า
ค่ะ
นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก ที ยู เอฟ บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood ซี ที ยู เอฟ
รวบรวมสุดยอดคอลเลกชันเทคนิคการถ่ายภาพฉบับสมบูรณ์แบบ ในรูปแบบดิจิทัลครั้งแรกจากนิตยสาร Digital Camera กับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษ สามารถซื้อหนังสือในเครือ Pen Publishing ได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ๊กบี ดอท คอม หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Ookbee หรือ เอ ไอ เอส Bookstore ได้ทั้งบน iOS และ Android ค่ะ
นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก ที ยู เอฟ บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood ซี ที ยู เอฟ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะของรายการ
จ้ะ
The Gadget Studio นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ในช่วงนี้เป็นช่วงของเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ
ครับ วันนี้นะครับเรามาเอาใจคนรักความเร็วครับแล้วก็ชอบดูเรื่องรถ
ใช่ค่ะ
อืม
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูรถซุปเปอร์คาร์จากค่ายกระทิงดุ
อืม
Lamborghini ครับ
เราจะไปขี่กระทิงกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
หรือว่ายังไง
โอ้มามาไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ค่ะ เราจะไปผ้าแดงผ้าแดงผ้าแดง
Lambo Lambo
Lamborghini
อืม
อ๋อ สำหรับที่เราจะเอามาให้ดูกันในวันนี้เป็นของค่าย
ค่ะ
ครับ
Lamborghini นะคะ
จ้ะ
สานต่อความเร็วแล้วก็ความแรงกับ Huracan ค่ะ
อืม
ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นรุ่น
ครับ
หกหนึ่งศูนย์ขีดสี่ กันแล้ว
ค่ะ
เออเรียกว่าหกร้อยสิบแรงม้าใช้เครื่อง
อืมอืม
วีสิบ
ค่ะ โอ
ซีซีที่
้
ห้าพันสองร้อย ซีซี
เยอะไปไหมเนี่ย
นะฮะ
เร็วไปไหมคะขนาดนั้น
เออเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเทคโนโลยี
ค่ะ ล้ำล้ำ
ล้ำๆ
อืม
ค่ะ
จาก Lamborghini Huracan กันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
นิชคาตัวแทนจำหน่ายรถยนต์หรูชั้นนำในประเทศไทย เปิดตัวซุปเปอร์คาร์จากค่ายตรากระทิงดุ Lamborghini รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาสานต่อตำนานอันยอดเยี่ยมของค่ายอย่าง Lamborghini Huracan แอล พี หกหนึ่งศูนย์สี่ ที่ออกแบบมาใหม่หมดจดพร้อมด้วยเทคโนโลยีภายในอันล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิมค่ะ ชื่อของ Lamborghini Huracan ยังคงเป็นชื่อของวัวนักสู้เช่นเดียวกับรถรุ่นอื่นๆ ของค่าย Lamborghini โดยดีไซน์ของมันนะคะยังคงความดุดันเสมอมา ด้วยไฟหน้า แอล อี ดี รูปตัว V คู่ ช่องรับลมรูปหกเหลี่ยม รูปทรงของรถที่ยังคงลาดชัดและปราดเปรียว สวมล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว ลงตัวกับเส้นสายอันเฉียบคมตามสไตล์ Lamborghini ด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้าย แอล อี ดี รูปตัว Y แนวนอน พร้อมกันชนสีดำและท่อไอเสียถึง สี่ ท่อ ตัวถังนะคะใช้วัสดุอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้มันมีน้ำหนักเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัมเท่านั้น ภายในของ Lamborghini Huracan นี้นะคะ มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆมากมาย ตั้งแต่หน้าจอแสดงผลการทำงาน และมาตราวัดแบบ ที เอฟ ที ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แสดงผลทั้งข้อมูลที่จำเป็นของรถ แผนที่นำทาง และระบบ Infotainment ในจอเดียว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะนั่งเนี่ยเป็นหนังอย่างดีปรับระดับด้วยไฟฟ้าเกียร์แบบปุ่มกด อีกทั้งนะคะยังคงใช้ช่างฝีมือชั้นนำจากอิตาลี ในการสร้างสรรค์รถยนต์แต่ละคันด้วยความประณีต ระบบขับเคลื่อนนะคะใช้เครื่องยนต์ วี สิบ ขนาด ห้าพันสองร้อย ซีซี ให้กำลัง หกร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยหกสิบ นิวตันเมตร สามารถพารถทะยานด้วยความเร็วสูงสุด สาม มร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน สามจุดสอง วินาที และเร่งจาก ศูนย์ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน เก้าจุดเก้า วินาที ส่งกำลังผ่านเกียร์ Dual Clutch เจ็ด สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ควบคุมด้วยไฟฟ้า เทคโนโลยีด้านโครงสร้างและความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ Lamborghini Huracan ได้รับการพัฒนาจนโดดเด่น โดยโครงสร้างของมันนะคะถูกสร้างจากอลูมิเนียม ผสานคาร์บอนไฟเบอร์ ทำให้รถเนี่ยมีความแข็งแกร่งและมีน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ ระบบเบรกที่ใช้เป็นดิสเบรกแบบคาร์บอนเซรามิกคุณภาพสูง โดยติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรถรุ่นนี้ พร้อมกับระบบ อี เอส ซี ที่ช่วยให้การขับขี่ทำได้มั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับนี่ ห้าพันสองร้อย
ค่ะ
ซีซี หกร้อยสิบแรงม้า
สุดยอด
ความเร็วสูงสุด
ค่ะ
สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงฟู่
เร็วมากเลยทีเดียว
โอ้
แต่ต้องบอกก่อนว่าจาก
ค่ะ
ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาใช้เวลาเพียงแค่
จ้ะกี่วิ
สามจุดสอง วินาทีเท่านั้น
สามวิหนึ่งสองสามไปแล้วนะ
นางไปนู่นแล้วค่ะ
คือกระพริบตา แค่กระพริบตาเท่านั้นนะคะ
ใช่ ถูกต้อง แต่ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะถ้าเป็น
ค่ะ
ศูนย์ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันบ้าง
เออ
ใช้เวลาเพียงแค่ เก้าจุดเก้า วินาที
อื้อหือคือความแรงของมันเนี่ยคิดดูดิ
หรือเปล่า
เราตัวกระจึ๋งนึงอะแล้วโอ้โหเหยียบทีมันพุ่งไปแล้วอะเราเอาไม่อยู่
อืม
เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าระบบความปลอดภัยจัดมาเต็ม อย่างแค่
อืม
เออ
ตัวโครงรถเองเนี่ยก็ใช้ตัวอลูมิเนียมผสมกับคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้มีความแข็งแรง
อืม
แล้วก็ยังได้น้ำหนักที่เบาทำให้
เบา
speed เนี่ยไปได้เร็วเช่นเดิมด้วยค่ะ
จ้ะ
อืม นี่ก็คือสาเหตุของความเร็วของเขานั่นเอง รวม
อืม
ค่ะ
ไปถึงความปลอดภัยด้วย
ครับ
อืม
ราคาค่ะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทเท่านั้น
วู้ฮู้
เบาๆพี่แซนขนหน้าแข้งไม่ร่วง
ส่วนถูกต้องค่ะ แล้วถ้า
ครับไม่มี
จะขาขาดกันเลยทีเดียว
ใช่ โอ้โห นี่เรียกว่า ต้องใช้ไม้เท้ากันเลยทีเดียว
ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะใครที่สนใจนะคะ ไปทางตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ
เออ มีมีอะไรมันก็นี่มีวิ่งกันเยอะแยะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม อ่ะเอาละครับพาเรื่องของรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้ของเราเทคโนโลยียังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคโนโลยีล้ำๆกันต่อกับเจ้าโดรนนะตัวนี้มีประโยชน์ในเรื่องของการส่งของนั่นเอง
ค่ะ ใช
ใช่แล้ว
นะฮะอืม
่
ค่ะ ล่าสุดเจ้าพ่อไอเดียอย่างทาง Google เนี่ยเขาก็ออก Project Wing ขึ้นมา
เออ
ใช่แล้ว
ซึ่งเจ้าตัวนี้ไม่ได้ติดปีกอะไรยังไงนะคะแต่ว่าเป็นโดรนอย่างที่พี่แซนบอกเนี่ยแหละสำหรับการส่งพัสดุรูปแบบใหม่
จ้า ครับ
เจ้าโดรนพวกนี้แหละสามารถจัดส่งให้ได้เลยแล้วก็รวดเร็ว
อืม
อืม
กว่ามากด้วยค่ะ
อื
ถูกต้องค่ะที่สำคัญสามารถเข้าไปในที่แคบต่างๆได้อย่างง่ายดาย
ม
เพราะเขามีขนาดที่เล็ก
ครับ
ส่วนการทำงานก็คือการขึ้นแบบเฮลิคอปเตอร์
อืม ครับ
และล่อนกันแบบเครื่องบินเลย
ค่ะ
เครื่องบินอ
ทีเดียวอืม
ใช
เจ๋
่ค่ะ
ืมโอเค
งมากๆเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูเจ้า Project Wing กันเลยดีกว่าครับ จากค่าย Google ครับผม
Google เปิดตัวระบบ Project Wing เครื่องร่อนไร้คนขับ พัสดุส่งถึงที่หมายได้อย่างสะดวกรวดเร็วแม้ในพื้นที่เข้าถึงยาก เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ Google ได้เปิดตัว Project Wing โครงการใหม่ของทีม Google X ที่เป็นโดรนหรือหุ่นยนต์เครื่องร่อนที่มีรูปร่างเหมือนเครื่องบินลำเล็กๆสำหรับทำหน้าที่ส่งพัสดุไปยังสถานที่ต่างๆ รวมทั้งพื้นที่ที่เข้าถึงยาก ซึ่ง Project Wing นี้นะคะจะบินไปยังที่หมายโดยไม่ต้องมีคนขับ และเมื่อถึงจุดหมายแล้วเนี่ยจะทำการหย่อนพัสดุที่ผูกอยู่กับลวด ลงมาวางที่พื้นอย่างนิ่มนวลโดยไม่ต้องลงจอดที่พื้นเลยแหละค่ะ ทาง Google ได้ปล่อยคลิปวิดีโอสาธิตการทำงานของ Project Wing ในการส่งพัสดุให้กับชาวนาที่ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงลักษณะการบินของ Project Wing ที่ลอยตัวขึ้นในแนวดิ่งด้วยใบพัดเหมือนเฮลิคอปเตอร์ และบินบนฟ้าในแนวรอบเหมือนเครื่องบิน ซึ่งในอนาคตน่าจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับบริการส่งพัสดุและบริการอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ
อ่าเป็นไงครับเจ๋งไหมฮะสมมติเนี่ยอ่าอย่างพี่อยากจะส่งของไปหาน้องนิวอย่างเงี้ยพี่ก็กำหนดพิกัดที่บ้านเราเลย
อืม ค่ะ ใช่กำหนดในมือถือเลย
ปึ๊บ เออส่งเอาโดรนนี้ไปหย่อนของลงบ้านเราได้เรียบร้อยสบาย
ค่ะ จริงๆใช้นกฮูกสื่อสารก็ได้นะคะพี่ราบสื่อสารอะไรเงี้ย
อันนั้นนกพิราบ
อ๋อควัน
เออเหมือน
อืม
ไหมล่ะควันไหม
ในแฮร์รี่พอตเตอร์
ควันไหมจุดควัน
ขวัญอืม
<laughs> เห็นเลยนะ
สมัยไหนเนี่ยพี่แซค
<laughs> อะไรฮะ
หนูเกิดไม่ทันจริงๆ
ว้าย
<laughs> อ่ะ
โดยหลักการของเจ้า Project Wing นะคะ ก็จะใช้หลักการของเฮลิคอปเตอร์บวกกับเครื่องบินเวลาขึ้นจะขึ้นแนวนี้เลย
ครับ เออ นาดิ่งนาดิ่ง
ดิ่งขึ้นไป
อืม
แต่เวลาพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บ
เออ
บินจะบินเหมือนเครื่องบินค่ะบินแนวขนานกับพื้นโลกแล้วพอตอน
ใช่ แนวราบไป
อืม
จะลงก็เป็นเฮลิคอปเตอร์อีกรอบหนึ่งทำให้
เก๋ไก๋
เออ
ประหยัดพื้นที่
สไลเดอร์มาก
นะคะสะดวกยังไงก็ลองดูเป็นโปรเจกต์ในอนาคตจากทางค่าย
เก๋มาก
Google ค่ะ
ๆค่ะในช่วงหน้านะคะยังมีเทคโนโลยีมาอัปเดตกันต่อ เอาใจคนที่รักกล้องรักการถ่ายรูปนั่นเองค่ะ
อืม
แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
ที ทรี นิตยสารชั้นนำระดับโลกเปิดประตูพาคุณก้าวสู่โลกแห่งอุปกรณ์ไฮเทค ที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกวินาที ในรูปแบบดิจิทัลครั้งแรกจากนิตยสาร ที ทรี สามารถซื้อหนังสือในเครือ Pen Publishing ได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อุกบี ดอท คอม หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Ookbee หรือ เอ ไอ เอส Bookstore ได้ทั้งบน iOS และ Android ค่ะ
นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก ที ยู เอฟ บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood ซี ที ยู เอฟ นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก ที ยู เอฟ บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood ซี ที ยู เอฟ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะในช่วงของเทคนิคอย่างที่บอกไปใครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ
ครับ เออ
ค่ะ
รับรองช่วงนี้ฟินโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆค่ะ
ฟรุ้งฟริ้งต่างๆ
อืม
ถูกรวบรวมไว้ที่นี่เลยทีเดียว
จริง
เออมาวันนี้มาสอง
ในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
รุ่นเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
เออรุ่นแรก
ชื่อรุ่นว่าดี เอส ซี เค ดับเบิลยู วัน นั่นเองค่ะ
ค่ะจากทางค่ายโซนี่เป็นตัวแรกของเราซึ่งนอกจากจะมาพร้อมกับดีไซน์เอาใจสาวๆที่เป็นแบบว่าทรงขวดน้ำหอม
เออ ครับ เออ
อ่า
แล้วยังมาพร้อมกับเลนส์กล้องบิดได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
นะ มันเป็นสี่เหลี่ยมๆแล้วมันแบบเหมือนน้ำหอม
เลิศ
บิดใช่
เลยฮะ บิดมาถ่ายนู่นนี่นั่น
เซลฟี่ได้เลย
เก๋มาก
ฟรุ้งฟริ้งมากอ่ะ
ฉะนั้นนะคะนิวว่า
ดูดูดูอยากได้นะ
มากค่ะ
ไปดูไหม
ไปดูดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
โซนี่เอาใจสาวๆที่รักการเซลฟี่ด้วยกล้อง ดี เอส ซี เค ดับเบิลยู วัน ดีไซน์ขวดน้ำหอมบิดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา กล้องถ่ายรูปตัวใหม่มาเอาใจสาวๆที่รักการเซลฟี่เป็นชีวิตจิตใจ เพราะนอกจากจะมาในรูปลักษณ์แบบขวดน้ำหอมสวยเก๋ประดับคริสตัลชวารอฟสกี้แล้วนะคะ ที่ตัวเลนส์ของกล้องยังหมุนบิดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไว้ให้เซลฟี่กันได้แบบฟินๆ ที่ความละเอียด สิบเก้าจุดสอง ล้านพิกเซลเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมาพร้อมฟังก์ชันต่างๆสำหรับคอเซลฟี่ อย่างการนับเวลาถอยหลังเพื่อถ่ายเซลฟี่ ชัตเตอร์แบบ touch slide ทั้งยังรองรับการแชร์ภาพเข้ามือถือหรือแท็บเล็ตผ่าน Wi-Fi ให้เรามาแชร์ลงสื่อโซเชียลได้ทันทีอีกด้วยล่ะค่ะ
เป็นยังไงคะ น่ารักฟรุ้งฟริ้งกรุบกริบเหมาะกับ
ครับ
จริง
นิวมากเลยทีเดียว
ใช่ทั้งคู่แหละ
จริง
อืม
ก็ราคาเบาๆนะคะพี่แซน
เออสองหมื่น
ใช่
คะ
หกมาสี่สี
อืม
ถูกต้องนะคะ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเนี่ยมีความละเอียดถึง สิบเก้าจุดสองล้านพิกเซล
อืม
ใช
ที่สำคัญเป็นชัตเตอร์แบบ
่
touch slide ด้วย
เออ
คือปกติเนี่ยเวลาเราอยากถ่ายเซลฟี่เราใช้กล้องหน้ากล้องหน้าก็เต็มที่แบบแปดล้านพิกเซลก็ถือว่าเยอะแล้ว
อืม อืม อืม
อืม
นี่มา สิบเก้าจุดสอง ล้านพิกเซล
อืม
คือเห็นรูขุมขนเลยทีเดียวแบบเห็นเข้าไปถึงในลูกตา
บิดกันไปเลย ไม่สิเห็นความกระจ่างใสของหน้าเราเอ้ย
อ๋อ
นี่นี่นี่คือคือแบบว่า
ค่ะ
ถูกใจมากเลยว่างั้น
มากเลย ถ้าสปอนเซอร์เห็นรบกวนส่งมาให้เราสองคนฟรีก็ได้นะคะ
คือคือยังไงฮะ
เดี๋ยวจะรีวิว
<laughs> คือยังไง
เออ
ให้ด้วย
ปรากฏว่าไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
พี่ซื้อถ่ายเอง แล้วแบบ
แต่จริงๆก็เหมาะกับพี่แซนนะ เพราะว่าด้วยความที่
แล้วก็เอามาอวดลูกเอามาอวดลูกอวดแฟนงี้
ใช่ด้วยความที่อายุเยอะใช่ไหม มันก็จะแบบร่องรอยบนใบหน้ามันก็จะเยอะขึ้น
อ๋ออุ๊ยตาย น้องนิวคะอย่าพูดความจริงเอาความจริงมาล้อเล่นตลอดเลยอะอะแต่ยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวเรามีอีกหนึ่ง
ไปที
มีอีกรุ่นเออ
รุ่นให้พี่แซนตัดสินใจว่าจะ
ค่ะ
เออเออเออ
เอารุ่นไหนดีนะคะ
อืม
คาซิโอรุ่นนี้แยกส่วน่กันเลย
อา
อ่า
ปุ่มกดกับเลนส์กล้องที่เล็งเซลฟี่เนี่ย แยก
ใช่
อืม
กันเลยสบาย
คืออยากถ่ายช้อนอยากถ่ายเงยมุมไหนคือแบบ
เต็มที่
แล้วแต่
ว่ามีปุ่มชัตเตอร์อยู่ในมือกดได้เลยกับ
อืม
X-Slim นะคะ
เออ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
อ่ะ ไปดูกันเลยไหมฮะไปครับ
ค่ะ
คาซิโอผู้ผลิตอุปกรณ์นาฬิกาและกล้องถ่ายภาพชื่อดัง เผยโฉมกล้องดิจิตอลรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบใหม่พิเศษ เพื่อเปิดมิติใหม่ของการถ่ายภาพกับ Casio Exilim อี เอ็กซ์ เอฟ อาร์ สิบ กล้องดิจิตอลแยกร่างได้ เพิ่มมุมมองการถ่ายภาพให้น่าสนใจกว่าเดิม กล้องถ่ายภาพรุ่นใหม่ของ Casio จะแยกออกเป็น สอง ส่วนได้แก่ ส่วนเลนส์กล้องเป็นรูปวงกลมฐานเติมสี่เหลี่ยม ติดตั้งขาตั้งและไม้หนีบมาให้ และตัวหน้าจอสั่งการเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี แบบสัมผัส รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดพอเหมาะ ทั้งสองชิ้นนี้นะคะ สามารถติดตั้งเข้ากับอุปกรณ์อื่นๆได้ ทั้งขาตั้งกล้องหรือติดกับสายรัดเพื่อคาดหัว Casio ติดตั้งชัตเตอร์มาให้ทั้งกับตัวเลนส์และตัวหน้าจอแสดงผล จึงสามารถแยกชิ้นกันใช้งานได้อย่างอิสระ แถมยังเชื่อมต่อกันด้วยบลูทูธจึงมีความเสถียรและประหยัดพลังงานดีเยี่ยมค่ะ
อืม
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้ากล้องเซลฟี่ตัวนี้คือตอบโจทย์คอเซลฟี่มากๆ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าสามารถแยกชิ้นส่วนได้เลย
ถูกต้อง
เออ
อยากถ่ายมุมไหนก้มเงยสายได้หมดเลยค่ะ
อืม เต็มเหนียว เลือกได้ยัง
นะคะ
ชอบรุ่นไหน
เลือกได้ เอาถ้าเป็นไปได้ก็เอาสองอันน่ะ
นั่นน่ะพี่แฟนแหละ
<laughs> เอาสองอันเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่น
ก็อยากได้สองอันมุมซ้ายทีมุมขวาทีไง
จะเกินไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
<laughs>
อืม
ไม่ไม่ความแตกต่างมันต่างกันตัวนึงมัน
อืม
ใช่
กันนงกันน้ำได้ด้วยใช่ไหมคะพี่
อ๋อใช่ตัว
อ่ะ
แฟน
นี้
ค่ะ
กันน้ำกันฝุ่นนะครับชิปเซตประมวล
อืม
อืม
ผล ซีมอส ความละเอียดกล้อง สิบสี่ ล้านพิกเซล
ไอ้อะ
นี
อืม่
ก็เรียกได้ว่าฟุ้งฟิ้งกันไปอีกนะคะแต่ก็ต้อง
จ้ะ
ค่ะ
บอกเลยว่ามีให้เลือกถึง สาม สีสีส้ม
ครับ
สีขาว แล้วก็สีเขียวนั่นเองนะคะ
จ้ะ
ที่สำคัญขายในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ค่ะ ในราคา ห้าหมื่น เยน หรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทนั่นเอง
เฮ้ยโอเค
เฮ้ยก็โอเคนะคือหนึ่งราคาถูกกว่าแม้ความ
ค่ะ
เออ
ละเอียดกล้องจะน้อยกว่าแต่ว่า
ถูกต้อง
ก็
คือเรื่องโหมดฟุ้งฟิ้งของ Casio อ่ะยอมรับจริงๆฟิงมาก
จริงๆ เพราะว่าใครนะคะที่คือใช้คาซิโอไม่ต้องซื้อครีมใดๆแล้วอะไม่ต้องซื้อครีม
อืม
ไม่ต้องไปทำสปาหน้า
เอางี้
ไม่ต้องไป
ไม่ไม่
เอางี้เอางี้
อะไรเลย
ต้องแต่งหน้า
ไม่ไม่สมมติ
จริง
จริง
น้องน้องช่วยคิดภาพตามพี่
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าเราถ่ายปั๊บ
ค่ะ
แล้ว
อืม
ขึ้น Facebook ขึ้น Instagram
แล้วพี่เออแล้วพี่พี่เห็นนะฮะแล้วพอ
อืม
พี่จีบเงี้ย
อืม
วันนัดไปเจออะ
หลงอ่ะ
อืม
ก็มีคนฆ่าตัวตายเพราะว่ารูปอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เรื่องจริงแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งคนเราจะคบกันมันก็ต้องดูอย่างอื่นมากกว่าหน้าตา
อืม
ใช
ด้วย
จริงแต่
่
ถ้าคุยกันมานานขนาดนี้นะ
บางทีอาจจะ ใช่ป่ะ
เออเฮ้ยนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
แรงอ่ะ
เรื่องจริง อันนี้เป็นเรื่องจริง
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
อืม
น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปไกลกันกว่านี้เมื่อช่วงต้นรายการเราเกริ่นไปแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ๆเออ
ว่าวันนี้เรามีของแจกมูลค่าเกือบ ห้าพัน บาททีเดียว
ใช่แล้วนี่
นั่นก็คือชวิงน้องริวคะอัญเชิญของรางวัลค่ะ
ถอยถอยไม่ทันเลยทีเดียว เราจะหยิบออกไปไหมคะ
อัญเชิญของรางวัลอัญเชิญของรางวัล
อัญเชิญนะคะ
อ่า
เพลงมหาฤกษ์ขึ้นด้วยค่ะ
นี่
ตึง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 ยังนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเป็นลำโพง
นี่ โอ้โหเป็นไงสวยไหม
เจ บี แอล Bluetooth Wireless Stereo Speaker นะคะ
สวยนะ
ค่ะ
ซึ่งราคามูลค่าเกือบ ห้าพัน บาท วันนี้เราจะแจกฟรีๆสำหรับคนที่ตอบได้ว่าเจ้าตัวนี้
อืม
จ้า
มาจากค่ายอะไรและชื่อรุ่นอะไร
เออ
ซึ่งเมื่อกี้เราเพิ่งพูดไป
และ
พร้อมกับพร้อมกับตั้งคำขวัญให้กับเจ้าลำโพงตัวนี้ด้วย
เออ
อ่า
เออ
เช่น ชื่อค่าย ชื่อรุ่น สวยเก๋มีดีไซน์อะไร
อ่
อะไรอย่างนั้น
อย่างเงี้ยต้องมีความขวัญเล็กๆมาให้เราด้วย
า
เออ
นะคะ
ใช่แล้วค่ะก็แล้วแต่นะคะว่าจะดีไซน์มาได้เก๋ขนาดไหนถ้าใครนะคะดีไซน์คำขวัญไม่ได้ถูกใจพวกเราหรือว่ากรรมการก็ได้รับไปเลยนะคะเป็นนี่เลย
อืม ถูกใจกรรมการ นะครับ
เจ บี แอล ลำโพงราคาห้าพัน
จ้ะแล้วก็ส่งส่งมานะฮะที่ facebook dot com slash t three thailand อ่
ค่ะ
ถูกต้อง
า
ใช่ค่ะส่งกันได้ถึงสิ้นเดือนตุลา
ค่ะซึ่งส่งได้ถึง สามสิบเอ็ด ใช่แล้ว
จ้ะ
สามสิบเอ็ดตุลาคมเลยนะคะ
นะคะ
มา
และติดตามผลได้ทางหนังสือ ที ทรี Thailand นั่นเองค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะหรือจะเข้าไปดูที่ Facebook ของเราก็ได้เช่นกันนะคะ
จ้ะโอเควันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับก็ส่งคำตอบกันมาเยอะๆนะจ๊ะยังไงติดตาม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราสามคนได้ใหม่นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายขอบคุณสถานที่นะครับนี่ Gizman Flagship Store นะครับอยู่ระหว่างซอยลาดพร้าวเก้าสิบถึงเก้าสิบสองนะจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค
ติดตามพวกเรานะคะทั้งสามคนได้ทางช่อง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ